ขนาด 0.6 คูณ 1 เมตรนะคะ พร้อมโครงเหล็กเสา2เสาขนาด2คูณ2นิ้วยาว 3 เมตร ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวร้านเขาจะเอามาส่งที่สำนักงานนี้ค่ะ เห็นว่าจะมาส่งเย็นนี้ อาจจะต้องรบกวนทุกท่านมารับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือป้ายไวนิลพร้อมกรอบไม้ค่ะ ขนาด1คูณ 1.2 เมตรจำนวน 4 ป้ายนะคะ ก็จะเป็นป้ายไปปักตรงแปลงเพาะของแต่ละเห็ดอะค่ะ ในแปลงเรียนรู้ก็คือมีเห็ดโคนน้อย เห็ดฟาง เห็ดตับเต่า และอีกป้ายหนึ่งเป็นป้ายสรุปการเพิ่มมูลค่า การใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในการเพาะเห็ดค่ะ รวมเป็น 4 ป้าย ซึ่งวันนี้ ก็จะมีบางอำเภอที่จะรับไปเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้เป็น QR code เอกสารโครงการ ซึ่งออมจะอัพเอกสารทั้งหมด ลงไปใน Drive ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่าน สามารถเข้าไปโหลดเอกสารได้ในนี้เลย เป็นทั้งเอกสารเคลียร์เงิน เอกสารต่างๆ เอกสารประกอบการอบรมต่างๆ ไปลงทะเบียนวิทยากรค่ะ เดี๋ยวออมจะส่งเข้าไปในกลุ่ม LINE อารักขาอีกทีนึงนะคะ QR code นี้
ไม่ปริ้นใส่ไว้ในนี้วะ
ไม่ได้ปริ้นให้นะคะ ค่ะ และในส่วนนี้เป็น QR code โครงการเห็ดเชียงราย 64 นะคะ ให้สำหรับตัวแทนเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ในการอัปเดตผลการดำเนินงานค่ะ ในการจัดกิจกรรมแต่ละอัน แล้วก็อัปเดตว่าเห็ดออกหรือยังถึงไหนแล้วค่ะ ตรงนี้เลย แต่อันนี้ไม่ได้ไว้ติดตามงานนะคะ จะติดตามงานผ่านกลุ่มอารักขาพืชโดยตรงค่ะ
ก็จะสร้างในปี
โอเค เดี๋ยวตรงนี้ออมจะเอาใส่ไว้ในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนนี้
ในไลน์กลุ่มแล้ว
มีใครมีคำถามไหมคะ ส่วนที่1ชี้แจงโครงการ งั้นออมขอไปที่เรื่องค่าใช้จ่ายของการจัดกิจกรรมและเอกสารที่ต้องส่งนะคะ ขอให้ทุกท่านไปที่ใบขวางค่ะ ที่เป็นตารางค่ะ
กำลัง
ค่ะ แผ่นแรกนะคะจะเป็นการจัดสรรค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของโครงการนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ทางแผนที่อนุมัติมาเนี่ยเขาได้ ติ๊กไว้ค่ะว่าแต่ละกิจกรรมเราจะต้องเบิกเท่าไหร่ ค่ะ ซึ่งต้องสอดคล้องกับการจัดกิจกรรมตามแผนที่เรากำหนดค่ะ ก็คือกิจกรรมประชุมชี้แจงเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอละ 440 บาทค่ะ กิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้ 880 บาทค่ะ และกิจกรรมแปลงเรียนรู้ 1,680 บาท ออมก็เลยใส่ตารางไว้ขวามือคร่าวๆค่ะว่าเราอาจจะเบิกในหัวข้ออะไรบ้าง ทีนี้ออมขอเพิ่มนิดนึงค่ะ ถ้าหากว่า กิจกรรมประชุมชี้แจงเกษตรกร ถ้าใน1วันเนี่ยท่านเบิกไม่ครบ สามารถเบิกเป็นเตรียมประชุมได้นะคะ 1 วัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดไม่ทราบว่า มีอำเภอไหนที่ติดขัดในการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการไหมคะ ค่ะ
มันมีวันเบิกแล้วครับมันเนี่ยโครงการมันเข้ามาแล้วนี่เอานี่มาถึงกับมีวันเบิกแล้ว
ค่ะ
มันมีจริงๆเดี๋ยวเนี่ย
ต่ออำเภอเลยค่ะจะเบิก2ท่านหรือ1ท่านก็ได้
นะ
อำเภอไหนเบิกไม่ได้บ้าง ยกมือ
ตอนนี้เบิก